กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์นะคะ เขาจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในงานที่ชื่อว่า 2025 International Creative Content Creator ค่ะ เพื่อที่จะส่งเสริมให้เกิดการผลิตคอนเทนต์ที่สร้างสรรค์ของไทยออกสู่สายตาชาวโลกค่ะ
กองทุนพัฒนาสื่อขานรับนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ของรัฐบาล จัดงาน 2025 International Creative Content Creators 2025 ICCC โดยนายศึกสิทธิ์ศรีจอมขวัญ รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง เป็นประธานในพิธีเปิด เพื่อยกระดับอุตสาหกรรมสื่อไทยให้ก้าวสู่สากล ส่งเสริมทุนวัฒนธรรมภูมิปัญญาไทย ตั้งแต่อุตสาหกรรมภาพยนตร์ ซีรีส์ และสื่อออนไลน์ให้เป็นที่ยอมรับและรู้จักของคนทั่วโลก
Content Creator เนี่ยมันเป็นแกนหลักที่สำคัญมากในการสร้างเนื้อหาครับสร้างมูลค่าของศักยภาพต่างๆ ที่เรามีในประเทศนะครับเพราะฉะนั้นงานนี้ก็คือเป็น showcase ด้วยเป็นจุดที่สามารถเอาผลงานที่ผ่านมามาโชว์และที่สำคัญคือเรารวบรวม speaker ที่มีความรู้ด้านนี้มาเป็นจำนวนมากนะครับ เพื่อมาแชร์ประสบการณ์แบ่งปันประสบการณ์เพื่อที่ เราจะสามารถพัฒนาอุตสาหกรรมนี้ไปได้ต่อไปครับ
ในอนาคตเนี่ยตอนนี้คอนเทนต์ที่เราให้ทุนไปมันก็มากขึ้นเรื่อยๆเราก็กำลังที่จะแปลงนะครับต้นทุนทรัพย์สินทางปัญญาของเราเนี่ยให้เป็นรายได้นะครับ ซึ่งเราก็คิดว่ากองทุนต่อไปก็จะช่วยผู้รับทุนนะครับในการที่จะสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ ให้มากขึ้นด้วยครับก็ทำไปอย่างต่อเนื่องครับ
ทั้งนี้รัฐบาลภายใต้การนำของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี มีเป้าหมายในการส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพของประเทศไทย ให้เติบโตอย่างยั่งยืน ด้วยการส่งเสริมและยกระดับซอฟต์พาวเวอร์ 14 สาขาของไทย ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวให้เป็นที่รู้จักในระดับโลก